ผมไป retention มาครับ จากดอกเบี้ย สี่จุดห้า นะคะ เหลือเพียง สี่จุดศูนย์ห้า และน้องก็ไปขอดอกเบี้ย refinance อยู่ที่ สามจุดแปดเก้า ในช่วง สาม ปีแรกนะคะ แต่ว่าต้องจ่าย สองหมื่นหกพัน ตรงนี้น่าจะเป็นค่าจดจำนองมั้งคะ เพราะว่าไม่ได้บอกรายละเอียดมานะคะ พี่แต้วก็เลยนำมาเปรียบเทียบให้ละกันค่ะ ไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกอะไรนะคะ เทียบจากตัวเลขเท่าที่พี่ทราบนะคะ ชมกันค่ะ โอเค เปรียบเทียบ สอง ตารางนะคะ retention นะ และ refinance ค่ะ retention ก็คือการ re ลดดอกเบี้ยในธนาคารเดิมที่เราจำนองอยู่นะคะ refinance เนี่ยก็คือการย้ายธนาคารค่ะ เพื่อขอลดดอกเบี้ยนะ retention นะคะ ไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรนะ แล้วก็ refinance เนี่ยต้องเตรียมเอกสารเหมือนเรายื่นกู้บ้านหลังแรกเราเลยนะคะ เตรียมเอกสารรายได้ทุกอย่างเลยค่ะนะ สมมุติว่าใครที่เปลี่ยนอาชีพก็ต้องใช้อาชีพใหม่นะคะ แล้วก็ตัวเขาบอกว่าดอกเบี้ยเดิมที่ผมได้รับเนี่ยคือ สี่จุดห้า นะคะ แล้วก็เงินต้นคงเหลือเนี่ยพี่แต้วไม่ทราบว่าเท่าไหร่เพราะไม่มีรายละเอียดเนาะ ขอสมมุติให้เป็น หนึ่งล้านบาทนะคะ เปรียบเทียบง่ายดีเนาะ ดอกเบี้ยที่ได้มาอันใหม่ของ retention อยู่ที่ สี่จุดศูนย์ห้า แล้วก็ดอกเบี้ยที่ขอ refinance เนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า ค่ะ ทีนี้ อันนี้ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่ามัน สาม ปีเฉลี่ยหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ พี่แต้วก็อ่ะสมมุติว่าแล้วกันค่ะว่าเป็น สาม ปีเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราคิดต่อปีนะคะ ก็ถ้า retention แล้วเนี่ยเราจะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่านะคะ แล้วก็ถ้ารวม สาม ปีแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทจ้า refinance นะคะก็จ่ายน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดในตารางนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวของ retention เนาะ เมื่อเราได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่า ทุกอย่างก็ย่อมมีต้นทุนถูกไหมคะ ดังนั้นในฝั่งของค่าใช้จ่ายก็จะมีที่เต้าสมมุตินะคะ ตัวเลขนะ อาจจะลดลงมาก็ได้ค่ะ มีค่าประเมินอยู่ที่ สามพันห้าร้อย มีค่าจดจำนอง มีค่าอื่นๆ ไม่รู้แหละ มีอะไรไม่รู้นะคะ หนึ่งหมื่น อ่ะ หรือว่าอาใจดีอ่ะ ห้าพัน ก็ได้ <laughs> ถ้าเรารวมทั้งหมดแล้วนะคะ เห็นไหม ตัว retention ยังไงก็ถูกกว่าในเงื่อนไขที่ว่าดอกเบี้ยใหม่ สาม ปีแรก สาม ปีเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ห้า และ สามจุดแปดเก้า นะคะ จะเห็นได้ชัดเจนว่า retention ถูกกว่าค่ะ ได้ประหยัดไปเยอะเลยนะคะ เมื่อเทียบกับ refinance สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ประมาณนี้นะคะ ลองใช้สูตรนี้นะคะในการคำนวณก็ได้ค่ะ ถ้าใครยังลังเลว่าจะ retention ดีหรือว่า refinance ดี มีเงื่อนไขอยู่ว่าเราห้ามจ่ายล่าช้าเลยนะคะ อย่างน้อย หนึ่ง ปีนะ มีวินัยในการใช้หนี้นะคะ สู้ๆค่ะทุกคน